สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเพื่อนของพวกคุณนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณนึกถึง ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม นะคะ คลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะ เป็นการเปิดไพ่ดูดวงพลังงานโดยรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ หรือพลังงานอาจจะสลับกันได้ ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กับคนที่เขานึกถึงตอนนี้ ตอนนี้นะคะสถานการณ์ของความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ขอเช็คดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ขอเช็คดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง อืม โอ้ อืมฮึ ขยับไพ่ทุกทีเลย ขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ อืม ตอนนี้ พลังงานความรู้สึกของคนที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนเอ่อพวกคุณปล่อยปล่อยไหลไปตามสถานการณ์นะคะ ปล่อยไหลไปก็คือเอ่อตอนนี้ความรู้สึกของคุณก็คือคุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ได้หันหลังไปถึงแม้จะยังรู้สึกดีอยู่ แต่ว่า มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก รู้สึก คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะ แล้วคุณก็ตัดสินใจเดินหันหลังนะคะ เดินหันหลังจากไป ตอนนี้ก็เงียบๆกันอยู่นะคะ ตอนนี้คุณคุณปล่อยไปตาม ปล่อยไปตามโชคชะตานะคะ คุณปล่อยไปละเนาะ ความสัมพันธ์ พลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างอยู่ เป็นอิสระซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์นี้มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคุณนะ แม่หมอแม่หมอคิดว่าเป็นคุณนะคะก็คือเคยทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะคะทำงานหนักมาก แล้วก็ตอนนี้คุณคุณปล่อยละคุณปล่อยจอยคุณปล่อยไปอิสระอิสระเต็มที่คุณ มีเป็นช่วงชีวิตตอนนี้คุณมีความสุขนะคะคุณมีความสุขดีแล้วคุณก็ ปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตานะคะมีความสุขกับปัจจุบันที่ที่คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะมันมันเคยมีความรู้สึกรักความผูกพันความเอื้ออาทรกันอยู่ในนี้นะคะแต่ตอนนี้คุณกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่างคนต่างเงียบนะคะตอนนี้ต่างคนต่างเงียบมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คุณตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนาะนะคะ ตอนนี้คุณก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าว่าจะยังไงต่อแต่คุณก็มีความสุขดีในตอนนี้นะคะ ปล่อยเข้าไปเป็นอิสระซึ่งกันและกันแล้วคุณก็ ใช้ชีวิตของคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาเนาะอันนี้คือพลังงานของความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราจะเข้ามาดูตามหัวข้อคลิปนะคะ หัวข้อคลิป ที่เราจะเปิดไพ่ในวันนี้ชื่อ คลิปว่า ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม นะ ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงคุณไหม ขอไพ่ช่วยบอกที ตอนนี้คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมขอไพ่ช่วยบอกที อืม โอเค โอ้ ไพ่ออกมาสอดคล้องกับเมื่อกี้นะคะมีทั้ง Tower ทั้งแปดถ้วยเนาะ อืมตอนนี้ก็มีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะแบบ เกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงอะแล้วก็คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะก็กำลังกำลังเฝ้าดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะกำลังเฝ้าดูอยู่ดูสถานการณ์อยู่นะคะถามว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้ที่คุณคุณนึกถึงตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมก็คิดถึงนะคะ ก็คิดถึงนะคิดถึงความผูกพันคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ อืมก็คิดถึงเยอะอยู่นะก็ฟุ้งๆอยู่นะแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าคิดถึงมากทรมานอยากเจอไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคิดถึงความเอื้ออาทรคิดถึงคิดถึงเรื่อยๆนะคะก็คิดถึงวนไปวนมาเนาะ มันมี หกเหรียญสองเหรียญแปดเหรียญ แปดเหรียญอยู่ในนี้ อืมคิดถึงเรื่อยๆคิดถึงวนไปวนมาคิดถึงเรื่อยๆแต่เขาก็ ก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหนักใจในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะก็รู้สึกเสียใจเขาเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะรู้สึกเสียใจที่ สิ่งที่เขาทำนะคะก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะนะคะ สรุปว่าคิดถึงนะคิดถึงเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ได้คิดถึงในเชิงของการโหยหาไม่ได้คิดถึงในเชิงของการที่ เจ็บปวดทุกข์ทรมานแต่คิดถึงเรื่อยๆคิดถึงความผูกพันคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำมาร่วมกันคิดถึงความสุขที่เคยมีก็คิดถึงวนไปวนมาคิดถึงบ้างทำนู่นทำนี่ แล้วก็กลับมาคิดถึงอีกทีนึง <laughs> นะคะคิดถึงนะคะก็สรุปว่าคลิปนี้คิดถึงเนาะนะคะก็ ในตอนนี้สิ่งที่คุณคิดที่คุณรู้สึกก็คือว่าคุณรู้สึกไม่ไหวละก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็ไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้คุณจะคุณจะเป็นฝ่ายเดินออกมานะคะคุณจะ รู้สึก แย่หรือรู้สึกยังไงแค่ไหนก็แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะนะคะ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเนาะ นะคะอยู่ยังไงที่จะมีความสุข นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ